เออเออเออ
ดูบ้านตัวอีสวยๆนะดูสิ
เออ
นี่ฟอร์เรนกำลังตีกลองฟอร์เรนเก่งยังตีกลองอู้เก่งจังเลยเออเออ ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง คิดดูนะฟอร์เรนกำลังตีกลอง
ดูสิก็กำลัง
นู่นหนุ่มพิต้าอยู่นู่น พี่ต้า bye bye
ไปตี
พี่ต้าน่ารัก bye bye หน่อยลูก จ้าเอ
ไม่ก็เคยเล่น
ฟอร์เรน bye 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 bye
เหรอเลิกไม่เป็นตัวนี้
ปกตินอน2 ชั่วโมง
หรอ นอนน้อย
อยู่ในทีวีนะก็หัวเราะ
เก่ง
อากง
แล้วนางตกใจตื่นนะไม่ได้ตื่นเองนะ
อุ้ยเก่งจังเลย
อารมณ์ไม่ดีเลย
ตุ่ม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 
เรียกอากงที่อากงมาละอากงมาละอากง อากงมาอากงอยู่ไหน
ทำไมเก่งจังเลย
นู่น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 นั่งลิงโตเลย เอ๊ะ เออเออเออ
เป็นตัวเดียวเลย
น้องเก่งแล้วดูดิน้องตัวใหญ่กว่าเลย
นั่นแหละ
ฟอร์เรน12 โลได้เปล่าเนี่ย
2 กิโล
10 โลหรือ12 โลแล้วน้องฟอร์เรนน่ะ
ไม่ใช่นี่ตัวใหญ่กว่าคิดอะ
โอ้โหตีเก่งเลย
ใครโตกว่ากัน
ที่วันละ3 รอบ
ฟอร์เรนเล็กกว่าแต่ตัวโตกว่าเนี่ย แซงโค้ง
โตใช่ไหม
เสียงสวย
น่าไอเนี่ยไอนี่กับไอนี่ไข่โต
ไอคิดเล็กกว่า
ตาโตกว่า
พิต้าโตกว่า
เรียกว่า เอเลนก่อน
ข้าวอะไรเนี่ย
เอลินแล้วก็อลิสค่ะ
อ๋อเอเลนแล้วอลิสแล้วก็มาพิต้าพิต้าที่สามแล้วก็มาคิดที่สี่ไอตัวเล็กที่โตที่สุดเลย แล้วมันมีน้องแล้วด้วย
อ๋อกินไอ้ที่แบบเป็นโต๊ะส่วนตัว
อ้าวมาลุกขึ้น เออเก่งมาก
ไม่ได้ขึ้นฝั่งโน้น
เล่นใหม่ไหมคะ เอาใหม่ไหมลูก
ปีนเกลียวตลอด
อ่ะเอาใหม่ไหมครับ
โยกแยงเอ่ยป่ะคิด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 น้ำมันอยู่นี่
เข้าไปใช่ไหมโอเคอ่ะเข้าไปเอาไป เอาเต้น
เก่งเก่ง
รับ
เก่งเก่ง
ยิ้มสวยเลย
เก่ง
เดินเข้ามาหาป้า
พี่ตั้มมาเล่น
โอ้โหขึ้นไปเองเลยนะ
อ้วนมาเล่นใหม่ไหม เอาไหมคะ
เจนี่เอาไหม
เล่นสไลเดอร์ใหม่ไหม
ไปใหม่นะ
โอ้ย
เอามือขึ้น
อารมณ์ดีน่ารักจัง
อ้อมฝั่งนั้นลูกห้ามห้ามขึ้นตรงนี้ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง ไปข้างหลังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่เร็ว
พิต้า bye bye
พิต้า
bye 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 ให้อาม่าดู เดี๋ยวไปให้ส่งไปให้อาม่าดูลูก
bye bye กล้อง
ส่งให้อาม่าดูของให้อาม่าดู
ให้อาม่าสวยดูไง
อาม่าสวยดู
เต้นเต้นนิดอ่ะ มันมีก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นมันมี
มาเล่นใหม่ไหมคะ
นี่
ไหน
นี่เต้นแต่แบบ
หาใครนะหาใครนะ แม่เหรอ
หาแม่
เดี๋ยวป้าเรียกแม่ให้ดูแป๊บนึงนะ
แม่แม่ไปกินก่อนลูก
แม่หม่ำอยู่ใช่ไหม
ไปข้างหลังไปหา
ไปหาแม่หาแม่ ป่าป่าป่า
ผมมาเลยลูก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นเป็น
คิดคิดหาม่าไหม
เนี่ย เล่นหลบนะเล่น หนึ่งสองสาม
คิด คิด
มันละมาได้ ได้จีบ่ได้สิไปบ่
ชอบชอบชอบ
มาบอกกันเอาไปไปเดี๋ยวบอกมันอยู่
ชอบมาก
ก็เลยว่าเอาไม่ไปไป ก็เลยว่าอามาไปหามือใดเดี๋ยว ให้ไป อ่ะเดี๋ยวลงมา
เอาลงมาโชว์แล้วหนึ่งสองสาม
โอ้ยเก่งจังเก่งจัง เหมือนโรงเรียนอนุบาลเลย เนอร์เซอรี่เลย
อันนี้ก็มาเป็นอันนี้ก็อ่างอ่ะ นี่ก็อ่าง
คิดคิด คิดคิด หาม่าเปล่าหาม่าเปล่า
แล้วหนูเข้าออกทำไมเนี่ยฮะ ไปปีนทางนู้นสไลด์แล้วหนูจะสไลด์
จับเลย คิด จับเลย
ไปเรียงแถว
จับเลย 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 จับเลย
ยังคิดนั่นนี้ไหม
มาเร็ว มาเร็วอุ้ย
ไหนดูป้าอยู่ไหน จะเข้าเปล่าเรียกกงชัดเลยนะฟอร์เรนเรียกกงชัด
เอามาเอามาคือปนกก่อนมาแล้วคือปนก
โอ้ยเราลืมว่า
จ้าเอ จ้าเอ
เออใช่ใช่
ก้มลงถอยลงถอย
เอาไม่ออกไม่ออกไม่ออกออกยังลูกอ่ะ
เก่งจังเข้าไปอยู่จ้าเอ ตีกองตีกอง
ไหนก่อนใจ
จ้าเอ
เดี๋ยวเผยหน้าที่ ลงไปต่อไหมคนนั้น
ฟอร์เรนเลยกลัวเลยว่ะฟอร์เรนเลยกลัวเลย
คนไปนั่งข้างเจ๊ไปเจ๊ไป
เอาต้องเอา
เออให้เขาชินชินก่อนนะ
จะได้มีความมั่นใจ
เดี๋ยวฟอร์เรนก็กลัวเหมือนกัน
พิต้าขาพิต้าขา พิต้า นั่งดีๆได้ไหม
เออเออเออ เก่งเก่งเก่ง ยังกลัวอยู่อีก กลัวอีก ยังกลัว ยังกลัวอยู่
ไม่กลัว
เออไม่กลัว
โอ้
ไม่เบอร์
เว้ย
ย
สี่
เออเอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยน่ารักอ่ะเออ
ไอ้เนี่ยไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ย
เบอร์สี่เบอร์สี่
กลัวเว้ย
อันนี้เบอร์สี่
ไอ้บัวเล็กมองไปไอ้บัวเล็ก
เออ
เอ อเก่งเก่ง
เก่ง โอ้โห
เก่งยกมือยกมือยกมือยกอ้าว
เก่งอ่ะ
มันไม่กลัวแล้วไม่กลัว
ยกมือยกมือยกมือ
เก่งเก่งเก่งตบมือหน่อยตบมือหน่อยคนไหนเก่งยกมือขึ้น
เก่งยกมือยกมือ เออ ยกมือยกมือเก่งเออ
ดูดูดู
เบอร์ห้าหัว
เบอร์ห้าเบอร์ห้าจะเล่นด้วย
เบอร์ห้าหัวโตสุดอะมาว่าป่ะ
เออ
เออเก่ง
ไม่กลัวไม่
เฮ้ย
ลูกยกมือ
กลัว
เก่งอ่ะเออเออ
ยกมือลูกยกมือเออ
ไม่กลัวไม่กลัว
เออเก่ง
ใครชื่อพีชยกมือขึ้น
เออ
ไม่กลัวแล้ว
เออ น้องน้ำไม่เข้าตาเลย
ไอ้มันชอบ
เออเออ
ชอบว่ะนะ
เออไออย่างนี้ดิไม่กลัว
เอาอย่างเงี้ยกลัว
เอออย่างนี้
เออ
ไอ้ที่นั่งเฉยๆดันร้องไห้
อันนี้อู่ลังเจี้ยวแล้ว
เดี๋ยวมา
เมื่อกี้บอกลังเจี้ยว
โอ้โอ
โอ้้เก่ง
ไม่ชอบ จะอ้วนไม่ชอบ
รู้เปล่าแปลว่าอะไร
โอ้
บอกว่าลาดหัวตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องร้องไห้
ไม่กลัว
มันรู้ตายมัน
ไม่กลัวแล้วตอนนี้เมื่อกี้มันกลัว
ดูดิ
ดูพุงพุ้ยอะ
ได้ลูกเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวด
ไม่กลัวแล้วมั้งตอนนี้ชักเล่นแล้ว
เออพี่ต้าเอาบ้างเลยพี่ต้าเอาบ้าง
พี่ต้าเก่งลูก พี่ต้าเก่งพี่ต้าเก่ง
น่าจะให้ราดหน้ามันเนี่ย
ผมจะเสียหน่อยลูก
พี่ต้าจะเล่นด้วย ยังกลัวคนอยู่
ไหนก็คอกสิลูกก็คอกก็คอกก็คอก
ระวังลื่นนะถาม แต่พี่ต้าก็ไม่ร้องนะน่ารักเลย
ทำไมเบลิสพุงใหญ่จัง
เออ
ใช่เดี๋ยวที่ผมใหญ่เลย
ใครพุงใหญ่
อะไร
เจ๊
เออเดี๋ยวเจ๊
เจ๊ก็มาลาดบ้างแล้ว
เออเจ๊เจ๊
เอามั่ง
เอ้ยเก่งเอ้ยเก่งเจ๊เจ๊เก่งเลย
เออ
ให้พี่อลิสเทให้
สนุกแล้วนี่ไหนว่ายน้ำดีกว่าเออว่ายน้ำสวยเออเก่ง
เก่งว่ายน้ำเก่งเลย
ไหนตีขาหน่อยตีขาให้มาดู
พอเล่นกลัว พอเล่นกลัว
เอ๊ะ
เผื่อต้องเช็ดหน้ามัน
คนไหนเก่งยกมือขึ้นคนไหนเก่งยกมือขึ้น
เออ
คนไหนเก่งยกมือขึ้นน่ารักเลย
เออยกมือยกมือ เออ
สบายใช่ไหมก่อน
เออแม่มันรู้ไตมัน
มันรู้ของมัน
เออเช็ดตาหน่อย
อลิสมันไม่ชอบให้น้ำเข้าหน้า
อ๋ออดีตดีไม่เอา
เออ อันนี้ชอบเล่นเอาน้ำเข้าหน้า
ดูพี่ต้าดิพี่ต้าเขาก็เฉยนะ
ดิพี่ต้าไงก็ได้
ทำตัวเองดูนะ
พี่ชายก็เหมือนเด็กสาวสาวสาวไง
จ้างเงียบเรียบร้อย
ระวังลื่นนะ
ระวังอะไรอะไร
โอ้ยกินน้ำเข้าไป ชื่นใจชื่นใจ
อุ้ยแต่ลูกลูก
ระวังโดน
ผิวน้ำเปล่า เล่นน้ำเล่นน้ำสิลูก
ระวังลื่นนะ
ระวังลื่นนะลูกนะเออจ้าเอ๋
ผมไปดูอยู่นี่ อยู่ใกล้ป๊าป๊าอยู่ใกล้ป๊า
นี่
วางหัวลูกหัวหัว
นะเนี่ยอันเนี้ยเงียบเงียบ
เอาอะไรเอาให้มาให้เอา
ปีเตียง
แต่
เอาให้
ไอ้นี่ไอ้พิต้าเนี่ยพิต้า
เอาไหน
ป้าป้าเออเรียกป้าป้าเขาเรียกป้าป้า
ใครเรียกอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกป้าป้าเขา
ต้าเหรอ
พี่ต้า
พิต้าเขาเรียกป้าป้า
แล้วจ้าเอ๋
เอ้ยมีแมงวันตัวแมงวัน
ยังกลัวอยู่
นึกว่าเล่นน้ำต้องแบบฉลามน้อย
เอาผ้าเช็ดตัวมาก่อนเช็ดตัว
ไม่มีก็มีนะ
ดีนะพี่ต้าไงไงก็ได้
ไม่สนใจใคร เออดีว่ะ
พี่ต้าไงก็ได้ไม่งอแงเลย
ตีขาตีขาตีขา
โอ้โห
โอ้ยเก่งว่าตีขาใหญ่เลย น้องอลิสอลิสเก่งเลยลูก
เอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานจะดู
อลิสเขาว่ายน้ำเป็นนะเนี่ยเออเก่งลูก
อ๋อประตู
เอามั่งไว้เอามั่งไว้ลงละลงละลงละลง
เขาน่าจะชอบออกคำ ชอบน้ำกระเด็นเข้าไปหมด
อลิสไม่ชอบเออไม่ชอบน้ำกระเด็น
ไม่ชอบมันคนนี้ไม่ชอบ มันใหญ่ไปไงมันแรงไป โอ้
เอาคนเล็กขึ้นมาก็ได้นะ
ใช่ป่ะ
พอเล่นกลัวเปล่าลูก
ทำกับเขาบ้างอยากจะลองเล่นบ้าง
ได้ได้เอาเลยไปทำอะไรมาขึ้นละขึ้นละ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมให้เล่นก่อน
จะแต่ไม่ยอมขึ้นเหรอ อ๋อจะเล่นต่อ
อันนี้มันไม่มันชอบน้ำพุ <laughs> ชอบรุนแรง ชอบไม่เหมือนใคร
ตกเดี๋ยวตกลูก
ชอบ
ที่อย่างนี้เราไม่ร้องอ่ะดูดูดิ
ดูสิ
ตลกอ่ะ
ดูดิดูดิ
ลูกลูก
ระวังหัวหัวหัว
ไอ้นี่ พี่ต๊อบพี่ต๊อบปิดปิดปิดนู่นไงนู่นไงอยู่ทางนู้น ปิดแล้วเหรอปิดแล้วปิดแล้ว
ฮะไม่ลอง
ลูกเธอ ได้มาหลง
เอา
อภิต้าดีนะอีกก็เงียบเงียบไม่อะไร
ไอ้หยุดโดนยุงกัด
กินน้ำมากินน้ำมา
ไปไหนไปไหนคะไปไหนคะ
ถ่ายวิดีโอ
นิ่งอยู่เลยอ่ะ
เก่งจังเลยไม่มีใครร้องไห้ พอเล่น
เล่นกับป๊าต่อไป
เดี๋ยวมามาให้
ขอกล้องนี้ทีได้ไหมครับไว้ก่อน สามคนสามแม่สามแม่สามลูก ไม่เป็นไร
พอเล่นไปแล้ว
ขอก็ได้ น้องคีสลูก ฮัลโหล คิดตาด้วยครับ
เย้ได้เลย อลิสอลิส
อลิจ๋า
คิดคิด
หลานคริสลูกฮัลโหล ต้องมีสักลูกเลยวะ ต้องมีสักลูกเลย เจอแพ้
เก่งเก่งลูก
พี่พบระวังเธอหล่นน้ำก่อน
จ้าเอจ้าเอเดี๋ยวหยีถ่ายให้ลูก
ขนมปังปลา ขนมปังปลาเฉยเลย
คิดคริส
พี่ตัวมากสิ
จ้าเอ คิดคิด bye bye เอ่ย bye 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 เอ่ยนะลูก มันชอบเดินเนี่ย นู่นนู่นนู่นเขาไปเดินนู่นแล้วเดินเขาเดินนู่นแล้ว เดินเดินเดินคนละหลายรอบเลย เดินกันใหญ่เลย เดินกันใหญ่เลย คนเยอะไม่ได้นะ บูจ๋าจะให้เล่นเอาอะไรเทเลคอปปี้อะไร
จ๋าลูก
ความชุลมุนนี้
ลูกใครลูกมันนะ ลูกใครลูกมัน
มีคนคุยไม่รู้เรื่อง
มาลูก นี่ไงเอาคลิปที่โล่งๆ
แง
นี่ต้องดูนี่ Reporter Saovalak
ว่าไงลูก
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
ใช่รอดูของ
นี้ก็ส่งไปหมดเลย
พี่
ระวังตกนะระวังตกน้ำนะ
มัมมัมน้ำอีกไหมคะ
จุงไหมคะ
จูงไหมคะลูก
อุ้ยจุงให้ทุกคน
ถ่ายปุ้ยหน่อยหัวหน้าเด็กหัวหน้าเด็ก
ว่าในบรรดาทุกคนฟอเรนต์แบบซ่าสุดเลย
ใช่ใช่ซ่าสุด ใจกล้าหมดนะเล็กกว่าเพื่อนนะเบอร์5แต่ว่า
เดินแบบแล้วเขาชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวสังเกต
เบอร์ห้า
เขารู้สึกว่าเวลาเขาเดินใช่ไหมชอบทำอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกเขาเดิน
ใช่ใช่ ไป
พุ่งพุ่งพุ่ง
เป็นปลาอะไรคะปลาครับ ครับแล้วก็มีปลาดุก เนี่ยเต็มเลยก็
ปุ้ยอะเจ๊ปุ้ยมานี่แบบแฟนสุดละแนวตั้งแนวนอน แล้วเจ๊ปุ้ยเขายืนแล้วปุ้ยถ่ายมาดู หวานไหมคะ